สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนพยากรณ์รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคนอ่านดาวนะคะ ดวงรายวันประจำวันอังคารที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน สาม ปีขาล ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงานเหมือนไม่พร้อมกับการทำงาน หรือยังไม่ได้ทำงาน การเงินมีกินมีใช้ไม่ลำบาก ความรักยังไม่เปิดเผย มีโรคส่วนตัวสูง สุขภาพระวังน้ำหนักตัว อ้วนง่าย ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงานต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน ประคับประคองกัน การเงินมีพันธสัญญาทางการเงิน ความรักเจอคนที่เป็นผู้นำหรือตนเองเป็นผู้นำ สุขภาพระวังมือข้างซ้าย นิ้วเส้นเอ็น ท่านที่เกิดวันอังคาร การงานค่อยๆเก็บประสบการณ์ไว้ไม่ต้องรีบ แต่ต้องจริงจังและมีวินัย การเงินค่อยๆเก็บ ค่อยๆออม ไม่เน้นเสี่ยงโชค ความรักดูใจกันไปก่อน คุยเปิดเผยต้องใช้เวลา สุขภาพหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอ ท่านที่เกิดวันพุธ การงานต้องไม่ใส่อารมณ์ ต้องใช้ตัวเลข ข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ให้ครบถ้วน การเงินมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้น ความรักคบกันไปเรื่อยๆ รับข้อเสียของกันและกันได้ สุขภาพไม่ดีไม่เลว เป็นไปตามสภาพของร่างกาย ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี การงาน งานบริหาร งานส่งมอบเกี่ยวกับผลประโยชน์ดี การเงินมีการจัดสรรปันส่วน แต่ไม่มากนัก ความรักให้ระวัง อย่าจับปลาสองมือ สุขภาพ ความดันเบาหวาน ปวดท้ายทอย ด้านหลังมีปัญหา ท่านที่เกิดวันศุกร์การงาน ทำงานร่วมกันไม่ราบรื่น มีการสะดุดไม่ประสบความสำเร็จ ควรทำงานคนเดียวจะดีกว่า การเงิน ช่วงนี้ขาดสภาพคล่องติดขัด ความรัก ช่วงนี้ให้ระวังรักสามเศร้า สุขภาพระวังอุบัติเหตุ เช่นหกล้ม บาดเจ็บ ขา ข้อขา เป็นต้น ท่านเกิด ท่านที่เกิดวันเสาร์ การงานธุรกิจมีการขยายตัวแต่ไม่เป็นผลดี การเงินมีการปรับปรุงทางการเงิน ต้องทำอย่างจริงจัง ถึงจะได้ผล ความรัก ความรักเริ่มมีการปรับปรุงตัวเอง แต่ยังไม่ลงมือทำ สุขภาพ โรคอ้วน ความดัน